นี่เป็นข้อมูลล่าสุดจากเพจกองทัพภาคที่สองเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมาว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ไม่มีเหตุรุนแรงไม่มีการตอบโต้และเตรียมความพร้อมปฏิบัติการตามกฎใช้กำลังพร้อมยังได้ประสานผู้บังคับบัญชาฝ่ายกัมพูชาตามข้อตกลง จี บี ซี สมัยพิเศษหลังพบการยิงลูกระเบิดขนาด สี่สิบ มม.มาตกใกล้กับฐานปฏิบัติการฝ่ายไทยในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษโดยไม่มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกายี่สิบนาทีของวันนี้ค่ะ ซึ่งหลังเกิดเหตุฝ่ายไทยได้เตรียมรับสถานการณ์และเตรียมปฏิบัติการตามกฎการใช้กำลัง ทางนี้ตามรายงานพบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางฝ่ายกัมพูชาระบุว่าเป็นการเสียวินัยของกำลังพลชุดใหม่ที่เข้ามาประจำการในพื้นที่และได้มีการตักเตือนพร้อมกำชับกำลังพลในพื้นที่เรียบร้อยแล้ว แต่จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้ชาวบ้านตามแนวชายแดนโดยเฉพาะอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษต่างกังวลใจนะคะเพราะว่าไม่อยากให้เกิดการประทะกันอีกเพราะว่าไม่อยากอพยพค่ะ
ความรู้สึกก็เสียใจอยู่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะแบบนี้นะเราก็อยากอยู่แบบสงบใช่ไหมล่ะเออก็คุยกันแบบ อยู่อยากแบบมีความสุขสงสารคนบ้าน เขตชายแดนนะมัน มันถ้ามีรอบสามอพยพมันก็โอ้ยมันลำบาก ก็อยากให้อยู่กันแบบ สบายหน่อยคนจนคนรวยอยู่หาค้าขายกาย ค้าขายเรื่อยไปหากินไป
ส่วนชาวบ้านหลายหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ต่างก็ผลัดกันมาช่วยกันเร่งบรรจุทรายใส่กระสอบค่ะ เพื่อที่ทำบังเกอร์หลบภัยให้กับเด็กๆ นักเรียน โรงเรียนบ้านไทยสันติสุข ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ใกล้กับชายแดน ให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าไม่มั่นใจในสถานการณ์ นายสุเพียรแก่นเดียวชาวบ้านตำบลบักใดก็บอกว่าตอนนี้เหตุการณ์ยังปกติอยู่ แต่ก็ต้องเฝ้าระวัง โดยชาวบ้านเนี่ยได้มีการเตรียมพร้อมตลอดเวลาคอยฟังผู้นำชุมชนค่ะ ขณะเดียวกันก็เร่งสร้างบังเกอร์ให้เสร็จเร็วๆเพื่อให้เด็กๆนั้นได้ใช้หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้น สำหรับในส่วนของชาวบ้านต่างก็เตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าเอาไว้แล้วนะคะ พร้อมที่จะอพยพตลอดเวลา ส่วนตนเองก็ไม่ได้อพยพเพราะว่าต้องดูแลสัตว์เลี้ยงและคาดว่า น่าจะมีรอบที่สามเกิดขึ้นอีกไม่ช้าก็เร็วค่ะ